สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber และเกม Pokemon Fire Ash ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ในภูมิภาคโฮเอ็นนะฮะ ตอนนี้เรามาดูครับผมนะซาโตชิตอนนี้เรามีทั้งหมดอ่าห้าเข็มกลัดขาดหก เจ็ด แปดนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ในส่วนของเมือง ฟอร์ที City นะครับผม ฟอร์ที City ครับผมนะเป็นอีกเมืองหนึ่งที่จะมีอ้าว เขาไม่ให้เข้าหรอ ไอ้ไงฮัน ปลี ชา อ้าวทำไมเขาไม่ให้เข้าเข้าเข้าไปในยิมอ่ะ สวัสดีครับ เอ้า ดูนะ ไหนก็มานี้ละเออเดี๋ยวขอซื้ออ่า Hyper Potion แล้วกันครับ โอเค แล้วก็นี่ครับ Max Repel ครับ เฮ้ยต้องมาทางนี้สินะ โอเค อุ้ยได้ Moon Stone ว่ะเอาไปกลายร่างอ่านิโดคิงได้ฮะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ใช้นะ มาทางนี้ครับ เฮ้ยได้ท่าพลังแฝงนะฮะ ต้อง save บ่อยๆ กด save slot ไม่ได้นะเออ ตื้อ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 นี่ไงทาเคชิ Let's Battle versus ทาเคชิครับ ปิกาจู เปลี่ยนมิวทูมาเลย ถ้าเจอทาเคชิแล้วก็อ่ามันจะเลเวลสูงครับผมสไปค์ครับ Energy Ball เอฟ เจ็ด ให้มันเร็วขึ้นไหม เออ Energy Ball ครับ เออไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ ต้องกด เอฟ เจ็ด ให้มันเร็วขึ้น Energy Ball ครับ มิซึโกโร่นะ เฮ้ยวิโอล่า สวัสดีครับ งาน festival เหรอนะฮะ จะเป็นงานที่ไว้แข่ง Pokemon บินฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตื้อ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  อะไรครับเนี่ย เอ้า วิโอล่า อ้าว หายไปไหนวะ เอ้า เอ้า ไลดิ้งโซมัส เราต้องขี่ตัวอะไรลงไปเปล่า ใช่เอ๊ะอังเงฮันนี่เปล่าไม่ใช่เหรอ เออ ปะโปะเปล่า เอียงมะ อ้าว อ้าว มานี่มา Let's go ปิกาจูครับผม ใช้ไปเลย Surf ปิกาจู Surf ได้ครับ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะ เออ Surf ครับ Surf ครับ ซูดี้ครับผม Water Pulse ครับ Surf ครับ ไหน Pokemon หินก็ยังใช้น้ำได้ ไงเราจะใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ลง Control ให้ฝนตกได้ไหม เฮ้ย ฝนตกในบ้านซะด้วย มาครับ ขอดีฝนตกแล้วเราได้เปรียบครับผม ไฟฟ้าแสนโวลต์นะ ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ ได้เปรียบนะ ฝนตกในในบ้านครับ ขอฮิวได้ไหม สวัสดีครับ มานี่มา ปิกาจู ไฟฟ้าแสนโวลต์ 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 บัฟพลังน้ำมาเต็มที่เลยครับ เดี๋ยวถามลุงก่อน อ่า Sandstorm Sunny Blizzard Storm ไปเลย ไอ้พายุหนักไปเลย เฮ้ยครับโอ้โห ฝนตกฟ้าร้องแดดร้อน ฝนตกเธอก็มา หายเหนื่อยเหนื่อยล้าฝนสาดเธอก็ไป เธอทำให้ฉันนั้นเป็นแค่ศาลาพักใจ นะครับ ตืด ไฟฟ้าแสนโวลต์ฮะ โดนกันช็อตที่โหดร้ายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ไฟฟ้าแสนโวลต์นะ ตายหมดนะผมในเทียนท่าวายชัดท่านี้จะสูญเสียเลือดตัวเองด้วยนะครับผมไม่เอาครับ อย่า เฮ้ยตัวปลอมว่ะ เมตามอนครับ ไฟฟ้าแสนโวลต์ อ่าฮะ แคสฟอร์มโอ้ได้ละแคสฟอร์มด้วยครับ จำได้ว่าในการ์ตูนเนี่ยคนที่ อ่าเขาแต่งตัวมาใช่ไหม แต่งตัวตัวปลอมมาปลอมตัวมานะฮะ เรียนห้าสวิแบบ ได้ดำล็อกครับ ตึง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 ฮิวไม่ได้ ดีเลยฝนตกนี่สบาย ฝนตกนี่เข้าทางเรา ผมจะช็อตให้หมดเลย เฮ้ย มาสเตอร์บอล ยึดเป็ดตะเข็ดไก่ เสร็จเราล่ะ มา มีหลายๆคนถามว่าพี่ครับเย็ดเป็ดตะเข็ดไก่คืออะไรครับ ไม่รู้เหมือนกันเห็นมันเข้ากันดีนะฮะ <laughs> เห็นมันแบบพูดแล้วมันเข้ากันอ่ะเออ แล้วผมยิ่งพูดนำไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งติดปากครับผมนะทำให้น้องๆแบบสงสัย <laughs> ไม่ต้องสงสัยครับโอ้โห ถ้าฝนจะตกขนาดนี้นะ ไอ้นั่นไปแล้วว่ะ ฝนตกในในยิมด้วย อย่างโหดฮะ เป็นพายุฝนฟ้าคะนอง ทำให้เราได้เปรียบครับผม การจะสู้กับยิมบินแล้วก็เราฝนตกแล้วเราเราโคตรจะได้เปรียบเลย <laughs> จะโกงไปไหนครับเนี่ย พายุฝนฟ้าคะนองครับผมทำให้ท่าไฟฟ้าแสนโวลต์แรงขึ้นอีกนะฮะ ตายละ <laughs> พวกเองเตรียมตัวโดนช็อตได้เลย ไฟฟ้าอ้าวควิกการ์ดครับไฟฟ้าแสนโวลต์เนี่ย ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ ไม่น้องว่าพี่ครับอย่าเก็บเวลเล่นๆนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอ่าอะไรนะ ถึงลีกภูมิภาคสุดท้ายเนี่ยอาจจะเจอ งานหินอย่างพวกเลเวลร้อยก็ได้นะอย่างชิบหายละต้องรีบเก็บเวลก่อนแล้วนะนะ เก็บเวลปิกาจู ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ มานี่ ปิกาจู มิวทู ไม่เลยยิมบิน มาครับ ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับปิกาจูครับดราก้อนบีครับ แสนโวลต์เนี่ย เอดิเปอร์ครับผมเรียบร้อยครับแสนโวลต์ฮะ เว้ยมุกูฮอกไชนี่ แสนโวลต์นะเรียบร้อย ได้แฟเทอร์เบดครับผมแล้วค่าสกายดรอปครับ เยี่ยมเยี่ยม ไม่ไหวแล้วฝนตก แลดูโกงไป ไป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 มันมันมืดมันมืด มันมืดเข้าใจไหม ลงมันมืดเว้ย <laughs> มันมืดไงมันมืด เอาละ อื้อหือ แสบตาเลยอะ ฝนหยุดตกก็แสบตาเลยอะ <laughs> โอเค ไปในส่วนของยิมแปดนะ ยิมเจ็ดกับยิมแปด ยิมเจ็ดจะอยู่ อ่า ข้ามทะเลไปครับ ต้องข้ามทะเลไปครับ อุ้ย โคตรเบอร์รี่ อือหือ โคตรเบอร์รี่ครับ เก็บให้หมดครับ นับเบอร์รี่ ยิป้าเบอร์รี่ เอาไว้ลด อี วี ด้วยครับ ได้มีบางอันเก็บได้แปดสิบชิ้นเนี่ย โคตรขี้โกง มานี่เลย ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ ช่วงนี้เจ็บคอซะด้วยฮะ ช่วงนี้วันลงวันละสอง สองคลิปครับ รู้สึกว่าเหนื่อยๆยังไงก็ไม่รู้อะ ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ มีน้องว่าลงคลิปเดียวก็พี่ก็พอพี่ แต่ลงคลิปหนึ่งชั่วโมงไม่ไหวครับ อ่ะ ไม่ไหวครับ เล่นไม่ไหวจริงครับ เออ อ่ะ ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ สามรอบครับ มา เซิร์ฟ ตัวนี้เป็นดินเนี่ย แสนโวลต์ฮะ ไฟฟ้าแสนโวลต์ฮะ ลั่นละ อุ้ย rare candy ว่ะ ของดี จิซากุมะ เรียบร้อย ไอเทมครับ นักบอลฮะ เหมือนข้างบนจะมีอะไรไม่รู้ด้านขวาครับ เดี๋ยวขอฉีดดีเพลกันก่อนนะ อ๋อ มันทำให้เราข้ามได้ โอเค งั้นมันทำให้เราข้ามแต่ว่าเราก็ให้เราข้ามไปเลย อุ้ย rare candy อีกหนึ่งเม็ดว่ะ โคตรเบอร์รี่ สามเบอร์นี่เบอร์รี่ นับเบอร์รี่ สามวิปเบอร์วิปเปอร์เบอร์รี่ สิบสองพีชเบอร์รี่ เจ็ดราสเบอร์รี่ มา พอเร่ง speed แล้วมันกระตุก แคทฟอร์มครับ อ่ะเลนแดนนะครับผม โอเค เพิ่มพลังโจมตีให้เราสินะ <laughs> เปลี่ยนตัวเองเป็นธาตุน้ำเฉยเลยครับ ทำไมไม่ตีเราอ่ะ เอ้า พอไปถามมันก็ตีเฉย Discharge ครับ Iron Tail มิดครับ นี่ครับ Iron Tail ครับ Iron Tail ครับ Iron Tail ครับ อืม มิด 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 อือหือ ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ อย่าหาทำครับ ใช้ Iron Tail นะ มิดเลัวมิดไม่ไม่เกรงใจใคร ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ Discharge ครับ Discharge ครับผมติดชาเลยสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนไอ้อะไรนะแชมป์แชมป์โลกอ่ะแดนดี้อ่ะเออ แดนดี้แม่งถ้าอะไรที่ติดสิบเปอร์เซ็นต์มันติดหมดเลยเออ มีหน้าเป็นแชมป์ตลอดกาล อุ้ยแปดสิบอัน ห้าอัน โอ้โห คุณจอย ขอบคุณครับ มานี่เลย คาคุเลออน แสนโวลต์ แสนโวลต์ มันมีความสามารถพิเศษจะเปลี่ยนธาตุไปตามธาตุที่มันโดนโจมตีครับ เมื่อกี้นะเออ มา ไฟฟ้าแสนโวลต์ไฟฟ้าแสนโวลต์ สองแสน นี่เลยไฟฟ้าสองแสนโวลต์ โอเค ทางนี้ไปไม่ได้ใช่ไหม ไปลุงดักครับ ลุงดักใช้แต่ปักคุดัก ที เอ็ม แปดสิบห้า Phantom Force มาเตรียมเข้าเมืองครับ Discharge ครับ Discharge ครับ Discharge ครับ แล้วก็คิดนะโอเคจัดไปครับ Pokemon พวกนี้ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ถ้ายังไม่พัฒนาร่างนะ เราหลบได้ไหมไม่ได้ โอ้โหมันเยอะอะ ปิกาจูครับผม Surf ครับ Surf ครับเออพูดถึงเรื่องเรื่อง Surf เนี่ยพี่ครับ Pokemon สายฟ้าใช้น้ำโจมตีมันก็ไม่เข้าดีพี่เข้าครับ คุณเห็นไหมมันเข้าครับ อือหือ Surf ครับ แล้วมันเข้า Surf Discharge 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 โอเค อ่า Surf ครับ ดึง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  โอ้โห ไอเทมอย่างไกล Shiny Stone เอาไว้ไกลร่างเอรุเรโดนั่นเองครับ โซเดล เป็นไอเทมประจำตัวของลาติออสครับ โอเคมา มันทำให้ลาติออสโจมตีแรงขึ้นเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ลาติออสก็ลาติอัสโอเค Iron Tail ครับ Iron Tail ครับ Hyper Potion ครับ มา โลตุ ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ แสนโวลต์ครับ แสนโวลต์ครับ มา อือหือ ห้าตัว ตีจนเหนื่อยเลยนะ เออ เอา Pokemon ดินเนี่ย อ่า Pokemon ธาตุดินจะไม่ได้โดนการโจมตีประเภทสายฟ้านะครับผม เป็นความสามารถส่วนตัวของ Pokemon ธาตุดินเลยนะ damage จะเป็นศูนย์เลยครับ อือหือ เอฟเฟกต์สปอร์นะผม ความสามารถของ Pokemon ตัวเมื่อกี้ฮะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราไปไปโจมตีมันด้วยกายภาพเนี่ย เราจะติดพิษนะครับผม มีโอกาสติดพิษไม่ได้ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ เออ มันเป็น Pokemon อีกหนึ่งตัวที่ดีใช้ได้เลยนะฮะ คือไม่ต้องออกท่าโจมตีอ่ะ มันรับมารับเฉยๆอ่ะ เออ เอามารับตีนเฉยๆแบบว่าเวลาแบบ เราสู้ Pokemon ที่มันโหดๆแล้วก็ต้องชุบวนไปอ่ะ ผมว่าดีนะ เออ คือชุบวนให้มันตีไปเรื่อยๆแล้วมันติดพิษปล่อยมันตายเองแล้วเราก็ชุบชุบชุบเนี่ย เออ เข้าท่าว่ะ โอเคครับ อือหือ เมืองนี้ถ้าจำไม่ผิดเราจะได้เจอกับฮารุกะข้างบน แล้วก็จะเป็นช็อปใหญ่ของเมืองนี้ สวัสดีครับ ช็อปใหญ่ มีอะไรน่าซื้อบ้างอ่ะ ไม่มีครับ ร้านทั่วไปก็มีขาย ร้านทั่วไปก็มีขายครับ อันนี้เรียนท่าเคาน์เตอร์ป่ะ Fighting ค่าเขาท่า super power ครับ โอเค หินกายล่าง โอเค นี่ล่ะ โปรตีนแคลเซียมไม่เอาครับ ถ้าให้ Pokemon กินของขมๆเนี่ย มันจะทำให้มันเนี่ย เออ เก่ง ไม่ใช่ดิ มันจะ มันจะทำให้ความสนิทลดลงฮะ เดี๋ยว X Speed ซื้อไว้ก่อนครับผมนะฮะ ห้าสิบอัน X Special Def Special Attack โอเค แล้วก็ แม่นยำครับ กาสเปคซื้อไว้หน่อยครับ ไดฮิตไม่ซื้อนะครับผม หมื่นห้าครับ ซื้อนี้ไม่หมื่นห้า X Def X Special Def ก็อยากได้ X เพิ่มอีกอย่างเงี้ย ถ้ามี X เยอะๆเราจะได้อุ่นใจครับ อ่า Leaf Stone ครับผมสองเม็ดนะฮะ ขายเลยครับผมอยากได้มาซื้อทีหลังฮะ Soft Sand Lucky Egg Stardust โอเค Nugget เออ นี่ไอเทมเอาไว้ขายครับ มีอะไรอีก Water Stone ขายทิ้งเลย Hard Scale ไม่มีอะไรแล้วครับ โอเค ขอซื้อ X เพิ่มนะ <laughs> X Def ครับ เอาไว้แก้ทางไอ้พวกแบบโจมตีทีเดียวจอดเงี้ย อือหือ นั่นก็เกินไปครับผม พวกเราโจมตีทีเดียวจอดเนี่ย ถ้าไม่มี X คือเราสู้ไม่ได้เลยนะ อือหือ สวัสดีครับ ตึงตึง เราควรจะไปข้ามฟากไปฝั่งนู้นได้ ใช่ไหม มันต้องมีเนื้อเรื่องให้เราข้ามฟากไปอ่ะ ชัวร์ครับ ต้องมีใครสักคนหนึ่ง นี่ร้านอะไรครับเนี่ย อ๋อ ฮารุกะ อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรียน Pokemon เรียนท่า Mirror Coat ไม่เอาครับผมนะฮะ อ้าว อยากไฟกับพี่ก็ไม่บอก ไฟฟ้าแสนโวลต์ แสนโวลต์ ดีลุง เฮ้ย ทีเอ็มสโตนเอจ สวัสดีครับลุง ท้าสู้เฉยเลย แสนโวลต์ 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 อ่า อ่า ผ้ามังกรครับ มิดครับ ไอรอนเทลครับ บังคับเปลี่ยนตัวนะครับผม อ้าว อยากโดนก็ไม่บอก ไอสบีมโด อืม โอเค เดินทางมาแล้วครับ เฮ้ย วาตารุว่ะ วาตารุว่ะ เออ ใช่ไหมทุกคน ขอเซฟก่อน จากการทีมร็อกเก็ตเหรอ หมดนี่เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห ไม่ทำไมไปยืนดูวะ โอเค เซิร์ฟครับ สีฟ้าแสนโวลต์ครับ แสนโวลต์เนี่ย โอ้โห มา เฮลก้าครับผม แสนโวลต์ครับ แสนโวลต์ครับ มา จะลุมเราใช่ไหม ไซคิก อือหือ มา มาครับ เฮลก้าครับ แสนโวลต์ครับ ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ ไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ มาต่อ โอเค กราเอน่า ดิชาร์จครับ ดิชาร์จครับ อือหือ skill เริ่มจะหมด ดิชาร์จครับ ข้างบน กิลลอสสีแดง อุ้ย กราโนนกับไคโอก้า โอเค เฮ้ย ให้เราจับเลยเหรอ Iron Tail Surf Surf Iron Tail เอาตายว่ะ ชิปหายละ โหลด save โหลด save สิครับ เอาใหม่ มาครับ เอฟ เจ็ด โอเค Iron Tail ครับ Bulk Up ครับ Surf ครับ หลับไปแล้วครับ Surf Surf น่าจะได้นะ Iron Tail เนี่ย Iron Tail มิดอะ Surf อุ้ย ตื่นแล้วป่ะ Ultra Ball ครับ Earthquake ครับ มา Ultra Ball ครับ Earthquake ไม่โดนฮะ Earthquake อะเอ้ย Ultra Ball ครับ มาครับ Ultra Ball ฮะ Earthquake ไม่โดนฮะ Ultra Ball หลับครับ จิก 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 เฮ้ย มา หลับลูกเดียวเลยว่ะ ไอ้บีมจะตายป่ะวะไอ้บีมตาย <laughs> โอ้โหโหลด save ครับ มา อือหือ เอาใหม่ ไอ้บีมก็ไม่ได้ตายฮะ Surf Earth Power ตายเลยครับ นี่เลย Fire ครับ Aerial Ace ครับ Ultra Ball ฮะ Ultra Ball ครับ Ultra Ball Earthquake ไม่โดนครับ Earth Power ก็ไม่โดนแหละ Earth Power ไม่โดนแหละ มา ไม่เออไม่โดนนะ ไม่หลับแล้วเหรอ เออ Earthquake รัวๆเลยว่ะ เสร็จเราแล้วครับ Earth Power ไม่โดนนะ skill ดินไม่โจมตีไม่โดนเพราะมันบินนะ Aerial Ace ครับเลี้ยวเอครับ เลี้ยวเอครับ โอเค Ultra Ball ครับ เลี้ยวเอครับเอเลี้ยวเอครับ เลี้ยวเอครับ อีเวน Flamethrower ตาย เออเอาไหม เออผมมีอีกวิธีหนึ่ง เนื่องจาก part นี้มันยาวเกินไปแล้วเออ เนื่องจาก part นี้มันยาวเกินไปนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไว้แต่เพียงแค่นี้กันก่อนเดี๋ยวเรามาจับไอ้เจ้าตัวการ์ดอนยาวๆใน part หน้าไม่รู้ว่าจะจับใช้เวลาจับนานแค่ไหนฮะเรามาลุ้นกันใน part หน้าแล้วกันครับผมวันนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ